ไม่ได้มาหลายวันนะ เม็ดของไอ้ รากสามสิบนะเนี่ย สุกกันแล้วนะโอ้เดี๋ยวอะไรก็เดี๋ยวเก็บเอาไปเพาะแล้วกันนะเนี่ยได้เยอะอยู่นะ เนี่ยเพียบเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมวันนี้น้าเล็กก็ เดินมาแวะเยี่ยมเยียนต้นรากสามสิบนะ เนี่ยสมุนไพรบำรุงร่างกายชั้นยอดของ สุภาพสตรีนะ รากสามสิบ กินแล้วจะเป็นสาวนะเปล่งปลั่งนะกระฉับกระเฉงเป็นสาว สองพัน ปีเนี่ย เนี่ยน้าเล็กก็ มาดูแล้วมันแก่แล้วนะเนี่ย งั้นต้องรีบเก็บนะเก็บเอาเมล็ดเข้าไปเพาะ เนี่ย โอ้โห เก็บยากอยู่นะมือเดียว นะก็ ถ่ายด้วยเนาะ เนี่ย คือถ้าเราไม่เก็บเนี่ยปล่อยมันร่วงแถวนี้ ถ้ามัน บรรยากาศที่เหมาะสมมันก็จะ เกิดนะ นั่นเลยก็เคยมาถอนเอาต้นที่มัน งอกนะเป็นต้นกล้า ก็เคยฮะ เม็ดสุกมันจะแดงๆแบบนี้ ข้างในก็จะมี เมล็ด ก็ต้องระวังหนามโอ้โหมีมดมาแทะกิน เนื้อของผลของมัน เก็บมือเดียวยากนะ ต้องระวังหนามด้วย นะ แต่ก็หนามไม่ได้ ยาวมากหรอก แค่ขวนๆเฉยๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้การขยายพันธุ์พวกนี้นะก็ต้อง เพาะเมล็ดอย่างเดียวฮะเนี่ย เอาไปเพาะแล้วก็ ทำเป็นต้นกล้าแล้วก็มีลูกค้าสั่งนะมีคนสั่งนะ อยากได้ไปปลูก อะไรก็ส่งให้อยู่นะ บางส่วนก็ร่วงลงดินไปแล้วแหละนะ ให้มันเกิดแถวนี้แหละเดี๋ยว อ่ะก็สรุปผลเนี่ย ก็เม็ดเท่าคล้ายๆเม็ดพริกไทยอ่ะ ใกล้เคียงฮะไม่ได้ เนี่ย ก็หลายเม็ดอยู่ยี่สิบสามสิบเม็ดอ่ะ เดี๋ยวนั้นแล้วก็จะเอาไปเพาะกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ